การแสดงชุดที่ ยี่สิบ วาดฟ้อนหมอลำกลอน คุณแม่บัวผันดาวคะนอง หมอลำกลอนเป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้านของชาวอีสาน เริ่มมีมานานเท่าใดไม่ปรากฏหลักฐาน ทราบเพียงแต่ว่าเป็นศิลปะที่แทรกซึมอยู่ในสายเลือดของชาวอีสาน ถือเป็นมรดกอันล้ำค่าทางวัฒนธรรม นักแสดงจะมีชื่อเรียกว่าหมอลำ คำว่าหมอก็แปลว่าผู้เชี่ยวชาญทางใดทางหนึ่งคำว่าหมอลำกลอนคือหมอกวีที่ชำนาญการขับลำนำ คำบท คำกลอนนั่นเอง เพลงหมอลำกลอนมีไว้เพื่อให้ชาวบ้านได้นำมาร้องมารำในยามมีงานบุญต่างๆในหมู่บ้าน หรือในงานวัดทั้งงานสุขและงานทุกข์ ชาวบ้านก็จะนำเอาหมอลำกลอนมาเล่นกันให้สนุกสนาน โดยเฉพาะในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโดยในการแสดงจะเป็นการลำประกอบการฟ้อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการแสดง และการสร้างสีสันความบันเทิงภายในงานบุญ นักแสดงแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ หรือสังวาสการฟ้อนการลำที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะของการฟ้อนจะไม่ตายตัว แต่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของนักแสดงคนนั้นๆ การแสดงชุดวาดฟ้อนหมอลำกลอนจึงได้หยิบยกสังวาสการฟ้อนลำของหมอลำสมพรดาวอีสาน และหมอลำบัวผันดาวคะนอง มาเป็นต้นฉบับการแสดง เพื่อสืบสานเอกลักษณ์มรดกอันล้ำค่าให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินอีสาน แสดงโดย นายเมธีวิรบัน นางสาวรังสิยาหามาลา ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์บัวผันจักพิมพ์ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์กรพัฒสอนกาญจนพันธ์
โอละนอ เอาละมือสิบนิ้วผู้ขายกขึ้นไว้ตั้งถูกเทียนหอม แล้วจังสาธุสาคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาบังจงมากังมาเลียม เวลา นี้ โอลันโน นอนวลเอ๋ย เอาหันนี่จังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมขอประนมมือนบขาบคุณคู่แก่อย่ามีแนวมาต้องกายฉันในนี้ห่างอย่าเด้อพออย่ามีแนวเบียดข้างขัดทางวางสีลำสาธุเด้อให้มาเมิดทุกกรรมพวกหมูอินพรมพญายมนาคานาคเนาในน้ำเสินถึงทำงัวดำแม่น้ำแบ่งให้มาลอแข่งแข่งเดี๋ยวนี้อย่านั้นเสินคู่กกให้เจ้ามาทางข้างเสินคู่กลางให้เจ้ามาสับวางเด้อคุณพ่อพี่หมอลำสีจำให้ลำขึ้นลื่นเขาเสินถึงคุณพ่อเท่าพ่อแม่อาวอาคุณมารดาสิบสองให้ช่วยป่องวันนี้ให้ลำดีสาด้วยแขนกล้วยออกทาถึงจังหวะวาดฟอนของค่อยเก่งหันเสินมาเมื่อถูกด้านพวกหมู่เทวาเทวดาย่อยกใส่หัวเหนือเก้าคุณพระเสาแสงแก้วแนวดีแปรปันคุณอาจารย์บัวพันขอให้มาซอยอยู่สู้ข้ายาสุไลสาธุเด้อขอให้ผู้ข้าได้ทุกอย่างทางก่อนสีพันดอนเพียงสับหลับเขาลำใดภาษาไทยยวนย่อกกก่อก็ให้เลื่อนให้มันเหมือนแม่เขาคู่ขาดสั่งสอนบ่ได้ทุกยากหอนจากบอนลำตัดแบบสะบัดทางลงแกงแอวทางกลขอเด้อพอขอให้คนหลงฟอนฟังก่อนผมมวนในเสียงนวลขึ้นหน้าพ่อปานฟ้าลวงบนลวงบนพ่อปานฟ้าลวงบน นี่แหละอีพออีแม่บ้านเฮาเพื่อจังอื่นว่ายกที่แหลกแหกที่หมานสันนิ นั่นก็คือยกของการยกอ้อย่อคู่เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นั่นก็คือคุณอาจารย์บัวผันดาวคะนองผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาให้รู้จักการร้องการล่ำเนาะหมอลำเนาะอาช่วงนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตอีพออีแม่เฮาทรงไม่ต่อให้หมอลำไฟยิ่งให้เพิ่นได้ขึ้นยกอ้อย่อคู่เนาะหมอลำเนาะ
ค่ะขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ ขออนุญาตไหว้อ้อย่อคู่ ยกที่แรกแหกที่หมาน ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทก่อนลองก่อนล่ำผู้ถ่ายทอดวาดฟ้อน นั่นก็คืออาจารย์บัวผันดาวคะนองค่ะ โอละนอ ลาวากุโกสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม สีเอ้ยสีสีอริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธ จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลียมหมอลำเออไว้ โอละนอ หานวลเอ๋ย เอาฮานีสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วก้มกราบวันทาคุณละบิดามารดาตลอดคุณครูบายทันมากวมกังคุณพุทโธธรรมโมตังสังฆังวังต่อขอปรานบแถบเท่าสามเงาห่มโพ รัตนาไตโกโพใหญ่ใบนาขอถวายวันทากับธุลีมีสาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่ทอลันนี้นาคนามนางน้อยเมขลาท่านพระอินทร์อยู่ฝ่าพะเลงลำแลเห็นวันนี้จิตจำเป็นจึงก้าวเตือนเชิญออกขอย่อมือขึ้นยืนตรงคงที่ตั้งเด้อพอตั้งสติเทียงมันประนมนิ้วใส่เสียนทุกสิ่งเย็นสีนอมนบวันทาเชิญเทวา ตะลุมถึงเมืองฟ้าเชิญหมอหนทั้งหาหมอห้าทั้งแปดขอให้มาแวดล้อมระวังขายานี้โดยเฉพาะเมื่อนี้มีงานด่วนจวนลายคุณตายายพงพันผู้จากกันไปแล้วได้ยินแววเสียงตานสาวนางให้รีบด่วนดวงวิญญาณทุกท่านในหันฝ่าวเต่ามาสาธุเด้อคุณพระพุทธโยนาบธรรมทันทั้งหลังคุณพระสงฆ์มาบังเวลาวังขวาสายคุพนาลายเจ้าจะขบวนรีบด่วนแล้ว เด้อแม่พระอิศวรพำผ่องปนมน้อมกล่าวเตือนในวันนี้มิธุระจังเอิญเชิญท่านทยานหอขอให้มาดูแลแกดิฉันคู่เขาปัญจสิงขอนเจ้านอสวรรค์นั่นให้ลำสินลาปาการลำสะปะสิประสาทให้พรใดได้สวรรค์นึกแนวใดขอให้ได้จังสันกากันท่านการให้ซองยานลงมาเบิ่งพระนางวันนี้อยู่เวทีขอไหวเยินวอนฟอนแอวให้มีไว้มีแววแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหาตึงให้หนึ่งสองออกเป็นแสงลูกมองใสเด่นเพ่นสีล้ำขึ้นเมียคนถึงให้สาเลือย่อยองให้นางลาให้นางลาละเสียงห้องหันหาวสาวก่อนย้อนใส่แค้นยาไก่วาดวาวมาลงฟ้อนใส่กันมาลงฟ้อนใส่กัน ค่ะผ่านไปสำหรับวาดฟ้อนหมอลำก่อนเอามาในอาจารย์หมอแคนอาจารย์ดนตรียาวหาหมองลงกันละกันค่ะ ขอเสียงแม่ครัวแน่เลย ขอเสียงคนมักมวนแน่ค่ะ เอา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  จังไดมาหยอดดีท่ะเนา นี่เนาะ เฮ้เฮ้ อ้าวฮานี่ข้าหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วสมาลำพอเขียวไปคนเดียวเด้อละแม่นบากบานบากบานหลายด้านผ่านดูคิดหอสู่ย่ำเมื่อสัญจรคิดหอสู่ย่ำเมื่อสัญจรอละช้อนหัวใจไฟฝันหาสู้ไปหาดูหลายบ้านหลายมาสถานท้องท่องที่หาไม่มีที่จะรักปักใจ หาไม่มีที่จะรักปากใจสมหรือไทยว่าจะรักกับคุณหลายสนหรือไม่ใช่ได้ใจซื่อสนหรือไม่ใช่ได้ใจซื่อมีบ่หือข้างนี้ข้างนี้มีบ่ผู้สมถึงจนแล้วก็คนเหมือนกัน ถึงจนแล้วก็คนเหมือนกันหัวใจรักมันผูกพันแน่นอนอย่าหลอกอย่าล้อนให้ใจรักเดียวขอขอเกี่ยวแล้วไปแฟนประจำขอขอเกี่ยวแล้วไปแฟนประจำขอแต่อย่าทำให้น้องระกำให้เครียดให้ช้ำละแม่ละจำจากจอ ขอบอนละอีหลีเด้อพี่ขอบอนอีหลีเด้อพี่สิจนเรือมีนั่งน้องกับมาเพียงมีเงินหลายแต่ไม่ใช่บ่เลี้ยงบ่เลี้ยงไอ้บ่เลี้ยงบ่เลี้ยงเด้ออายาสิมังแท่นาแท่นาคนไข้เนี่ยนาแท่นาคนไข้เนี่ยนาผู้ชายมัดยาอย่าตัวต้มตัวต้มตัวต้มอย่าตัวต้ม เอามานะสลับสับเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงโยกง่ายไม่ให้กับหมอลำควายซ้ายกันละกันค่ะ
เอาขอเสียงผู้บยานฝนในเร็ว อ่าพี่น้องเขาเจ้ายาวไรฝนช่วยกันแต่เนาะ ช่วงท้ายๆกับหมู่เฮา เอาเจิบเจิบเจิบ เอาฮันนี่จังละวะลีลาเขาลาเขาเขาเนื้อนี่เนินนี่เนินนี่เนินและนั่นเดือแลนฟูงเจินเทินเจินเทินตันหน้าแม่นดอยละคันเวกตังก่อนสอนงาสาขากะดังงามันหอมมันหอมพี่ก็ยอมหอมเอาดูดอกดวงเด้อละแม่นขัดเขาขัดเข้ามาเลยวันกันป องฝูงนั้นเด้อแมลงนกหองนกหองตอมเล่นกินหอมดอกกระยอมเนื้อละแม่นสายสอยสายสอยหอมหวยยามคำยามคำยามคำอยู่เลาะน้ำเด้อละแม่นตาตายตาตายสายห่วยวังดงจากว่าหงเด้อละแม่นหรือเอียงอะหรือเอียงเอียงแซวบินแซวฟองนงแงวแมลงกกหองกกห้องดังกองกอมไผ่ละผู้หน่อยนึงได้ผูกข้างถึงปลายมันหักลายนั่นละแม่นเหลือเกินเหลือเกินหมูลิงสิงเต้นผมเคยไปนั่นละแม่นเดินเล่น เดินเล่นอยู่ดงลายบอนมีพังพรนั่นละแม่นแหดสร้าง แหดสร้างข้างคือป่าไว้ไก่ด้านหน้าเป็นป่าไผ่นาอลัญญาดงดอนดงดอนห่วงวอนทางบ้านลำคาญใจดีใจดีพี่หมอลำเดินป่าพี่หมอแค้นออกหน้าสิพายายยางเดินยางเดินสิพายายยางเดินสีหน้านวลแค้นวนไว้ก่อนเท่านั้นนะ